แค่บรรเลงท่อนแรกที่ถอดแบบจากการเยื้องย่างของม้าในเพลงอัศวลีลา ก็เดาไม่ยากเลยครับว่านี่คือเพลงประจำตัวของแก้วหน้าม้า ตัวละครในนิทานพื้นบ้านขวัญใจเด็กๆ ด้วยจังหวะที่คุ้นหูและท่วงทำนองเหมาะกับบุคลิกที่เป็นคนสนุกสนุกก็เลยทำให้เด็กหญิงสิริอนงค์เทวกุลณอยุธยาเลือกที่จะหัดเล่น พร้อมเป็นคนโชว์เพลงอัศวลีลาหรือม้าย่องซะเลย ในงานเปิดตัวหนังสือดรุณดุริยางค์เล่ม 3 ฉบับสัตว์น่ารักในประเทศไทย
ฝีมือดนตรีไม่รู้ยังไง แต่ว่าอุปกรณ์บอกให้10 10 10ไว้ก่อนเลย
มาในทีมสัตว์น่ารักแบบนี้ให้ดูเลยครับว่าน้องๆแต่ละคนเลือกแต่งตัวยังไงให้เข้ากับทีมเพลง อย่างเด็กชายธริพัฒน์ศรีวิเชียรแค่เห็นหมวกสิงโตก็เดาเรื่องได้ไม่ยากครับ มาบรรเลงเพลงใหม่ที่ได้แรงบันดาลใจจากนิทานอีสปเรื่องราชสีห์กับหนู เพลงนี้เทียบคีย์เสียงสูงเป็นหนูเสียงต่ำเป็นราชสีห์ให้เด็กๆได้ฝึกไล่คีย์เสียงได้ง่าย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
หรือจะเป็นน้องทอฝันวัย6 ขวบ มือใหม่หัดเล่นเปียโนครับ มาโชว์สั้นๆกับเพลงกระต่ายกับเต่า ที่ใช้ฝึกการไล่นิ้วมือสำหรับมือใหม่ ที่เปรียบความว่องไวของกระต่าย ด้วยการไล่นิ้วมืออย่างรวดเร็ว ส่วนเต่าที่เดินช้าก็โน้ตที่เล่นก็ต้องช้าตามไปด้วย เป็นเทคนิคง่ายๆที่อาชิมาพัฒนาวีรางกูล ครูเปียโนและผู้ประพันธ์เพลงในหนังสือดรุณดุริยางค์ใช้ออกแบบการฝึกเปียโนให้เล่นง่ายขึ้นครับ
ค่ะอยากให้ฝึกเรื่องของ สมองอะนะคะแล้วก็การใช้นิ้วมือแล้วก็ความสอดคล้องของนิ้วมือกับ สายตาแล้วก็สมองแล้วก็เป็นเรื่องของสมาธิด้วยค่ะคิดว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะที่จะไปเพิ่ม เครือข่ายของ เขาเรียกว่าเครือข่ายของเส้นใยในสมองที่จะทำให้เด็กมีความสามารถในการรองรับข้อมูลต่างๆในอนาคตได้
ก็เป็นแบบว่าเหมือนจินตนาการหรือคิดภาพตามอย่างเงี้ยจะทำให้เด็กรู้สึกว่าทำได้แล้วก็มีความเต็มใจที่จะทำค่ะ
จริง อืม ครับเป็นการเสริมเรื่องพัฒนาการด้วยไหมครับอาจารย์เพราะอย่างเมื่อกี้คุยกับคุณแม่คุณแม่บอก
ใช่ค่ะ
ฝึกเรื่องมือเรื่องของสมาธิยังไงบ้างไหมอาจารย์
ใช่ใช่เพราะว่าเราจะสอดแทรกเทคนิคของเปียโนในระบบปกติอยู่แล้วอะค่ะก็คือการเรียนดนตรีคลาสสิกทั่วไปเทคนิคของเปียโนทั่วไปเนี่ยเราสามารถนำมาสอดแทรกอยู่ในหนังสือดรุณดุริยางค์ได้หมดเลยเพียงแต่ว่าสำเนียงเนี่ยจะมีสำเนียงไทยๆผสมหน่อยแต่เทคนิคก็คือทำเทคนิคเดียวกันกับการเรียนเปียโนทั่วไปเลย
หนังสือดรุณดุริยางค์ถูกเขียนขึ้นมา 3 เล่มแล้วครับ โดยมีจุดประสงค์เพื่อสร้างแบบเรียนเปียโนสำหรับเด็กไทย โดยแบ่งหัวข้อเป็นเพลงเกี่ยวกับสัตว์ สถานที่ท่องเที่ยว และขนมไทย ซึ่งเด็กๆหลายคนบอกว่าพอเป็นเรื่องใกล้ตัวก็ทำให้เห็นภาพ ทั้งยังฝึกสนุกขึ้นอีกด้วย อย่างเด็กหญิงเนตรพรพัฒน์มนตรีวัฒน์คนนี้เรียนอยู่ที่ประเทศอังกฤษครับ มีโอกาสได้เล่นเพลงลอดช่อง โชว์เพื่อนๆผ่านไลฟ์ตอนปิดช่วงโควิด ก็ทำเอาเพื่อนหลายคนตื่นเต้นเพราะไม่เคยได้ฟังทำนองไทยมาก่อน เลยทำให้เธอฝันว่าหลังจากนี้จะเอาเพลงทำนองไทยไปเล่นให้ต่างชาติฟังบ่อยๆครับ